เรารู้ว่ากลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ถ้าหากเขาไม่ได้รับการฟื้นฟูสุดท้ายแล้วเขาจะตกไปเป็นภาวะพึ่งพิง นอกจากการดูแลในชุมชนแล้วการดูแลในโรงพยาบาลทั้งในรูปแบบของผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในก็มีความสำคัญด้วย ความเท่าเทียมในการเข้าถึงการบริการของประชาชนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเราควรที่จะพัฒนาทุกๆอย่างเนี่ยไปพร้อมๆกัน เรารู้ว่ากลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ถ้าหากเขาไม่ได้รับการฟื้นฟูสุดท้ายแล้วเขาจะตกไปเป็นภาวะพึ่งพิง สวัสดีค่ะแพทย์หญิงเอมอร ส่วยสมนายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิค่ะ เราเป็นผู้ประสานงานที่ดีค่ะเราทำหน้าที่ทั้งเป็นผู้นำทีมรวมไปถึงเป็นผู้ปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นการเป็นผู้ประสานที่ดีเนี่ยเราจะสามารถสื่อสารกับผู้บริหารกับผู้ปฏิบัติได้นะคะรวมไปถึงเวลาเราจะทำกิจกรรมหรือทำโครงการอะไรขึ้นมามักจะได้ความร่วมมือจากทีมสหวิชาชีพด้วยดีมาเลยเสมอค่ะ
คุณหมอเอมอรเนี่ยจะเป็นหัวใจหลักของในการดูแลผู้ป่วยแบบครบองค์รวมแบบเห็นภาพชัดเจน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประสานงาน แล้วก็ติดตามผู้ป่วยตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ในเรื่องของการส่งเสริมป้องกัน ดูแลรักษาและติดตามจนไปถึงที่บ้าน เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ทุกมิติแบบองค์รวมอย่างชัดเจนขึ้น และนำผลนั้นมาประสานงานเพื่อดูแลคนไข้แบบต่อเนื่อง
13 ปีในฐานะที่เป็นแพทย์รวมไปถึง 6 ปีในฐานะแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวคิดว่าจุดเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับตนเองว่าเมื่อเราสำเร็จการศึกษามาแล้วจากการเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยเราจะมาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวในโรงพยาบาลแห่งนี้อย่างไรเพื่อให้เป็นที่ยอมรับสำหรับทีมแพทย์ด้วยกันเองทีมสหวิชาชีพในโรงพยาบาล 6 ปีที่ผ่านมาก็ได้คิดว่าตัวเองได้สร้างตัวตนในการปฏิบัติงานให้เพื่อนร่วมงานได้ยอมรับและก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการปฏิบัติงานต่างๆค่ะ การทำงานที่เราได้พัฒนามาก็คือระบบการดูแลต่อเนื่องซึ่งเรามีการให้บริการในกลุ่มผู้ป่วยที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD Clinic เรามีการวิเคราะห์ปัญหาเราพบว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถควบคุมโรคได้นะคะซึ่งเกิดจากการที่เขาเนี่ยขาดนัดขาดยา เราก็เลยมีการจัดบริการเป็นในรูปแบบของ NCD Mobile One Stop Service ออกให้บริการผู้ป่วยในรพ.สต.ลูกข่ายทั้ง 15 แห่งเป็นผลทำให้ประชาชนที่เขาป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการแล้วก็รับการรักษาต่อเนื่องจากเดิมที่เราควบคุมโรคได้ต่ำที่สุดในจังหวัดก็กลายเป็นลำดับต้นๆของจังหวัดแล้ว การดูแลกลุ่มผู้ป่วยสุขภาพจิตและยาเสพติดอำเภอแก้งคร้อเป็นอำเภอทางผ่านที่สามารถเชื่อมโยงไปยังทั้งภาคเหนือและภาคอีสานได้นะคะ เราจึงมีการระบาดของยาเสพติดค่อนข้างเยอะ
คือคุณหมอจะนำทีมงานจิตเวชและยาเสพติดนะครับเข้าไปร่วมประเมินรวมทั้งกิจกรรมเมทริกบำบัด 16 ครั้งอยู่ในชุมชนนะครับนี่คือกิจกรรมที่เราจะต้องทำร่วมกับคุณหมอโดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ที่มาร่วมกิจกรรมเราจะนำผู้ป่วยกลุ่มนี้มาพบคุณหมอที่โรงพยาบาล โดยนำมาทั้งญาติแล้วตัวผู้ป่วยเพื่อจะมาปรึกษาวิธีการรักษาแล้วก็จะดำเนินการกับผู้ป่วยกลุ่มนี้ยังไงนี่คือมิติที่เราทำงานร่วมกับคุณหมอ
คุณหมอเอ็มออนจะเป็นทั้งครูนะคะเป็นผู้ที่จะคอยแนะนำคอยให้ความรู้กับทีมพวกเราเพื่อให้พวกเราเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะนอกจากนั้นก็ยังเป็นวิทยากรเป็น ผู้ที่จะมาช่วยเติมเต็มความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนและเป็นที่ปรึกษาที่ดีเสมอเมื่อเราดูแลผู้ป่วย
สำหรับตนเองแล้วเนี่ยในการใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าคนในสมัยนี้นะคะก็ใช้ชีวิตที่แบบเร่งรีบแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างไวเรามักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอ บางครั้งถ้าหากเรากลับมาหยุดคิดกับตัวเองแล้วก็ทบทวนว่าอะไรคือเป้าหมายชีวิตของเรามันอาจจะทำให้เราเนี่ยทุกข์น้อยลงแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะก็หวังว่าน้องๆแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวทุกท่านที่จบใหม่จะสามารถกลับไปปฏิบัติงานแล้วก็สร้างตัวตนในการเป็น Fammed ของตัวเองให้ได้ค่ะ